โอ้ทำอะไรลูก
กินโจ๊ก
เรากินโจ๊กกัน <laughs> กินโจ๊กกันบนรถนะ อร่อยไหมลูก มันเป็นโจ๊กของแม่ไม่ใช่หรอ หืม แม่พกข้าวมากิน แต่ลูกกินของแม่หมดเลยนะเนี่ย ฮะ อือหือ อร่อยมากเลย โจ๊กอะไรครับวันนี้
โจ๊กไข่พะโล้
ไข่เค็ม <laughs> อร่อยไหม อืม
อะไร
อือหือ แม่ต้องจอดรถให้ลูกกินก่อนไม่งั้นหกเลอะเทอะรถหมดแน่นอนเลยอะ อร่อยไหม ขอ กี่บาทเนี่ยรู้ไหม
2 บาท
15 บาทครับผม
2 บาท
2 บาทเหรออือหือ
1 2
1 2โอเค โอ้เก่งแล้วนะลูก รู้ไหมครับ
ดู
อืม โจ๊ก15 บาท โจ๊กไข่เค็มโอ้กินคนเดียวหมดเลย กินไข่ด้วยสิลูก อะไรกินแต่โจ๊กเนี่ย เชื่อเขาเลยดูสิ
อันนี้เป็นโจ๊กเหรอ
ใช่
ตรงนี้เป็นโจ๊กเหรอ
ใช่ กินไข่ด้วยลูก